อ่า เอาละ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Little Nightmares นะครับ ถ้าใช้จอยเล่นไม่ได้หักแล้วหนึ่งคะแนน เรียบร้อย นอกจากใช้จอยเล่นไม่ได้ใช้นิ้วเล่นก็ไม่ได้เหรอเนี่ย ถามจริง อ่ะ ลองเข้าใหม่ดู อ๋อ ใช้ได้นี่หว่า สวย เออ เกมระดับนี้ใช้จอยไม่ได้ก็น่าแปลกอยู่ ผมไม่เคยดูใครเล่นมาก่อนนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความ เฟรช มากเลย ความที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเกมนี้ เคยดูเลยแต่ว่าแบบ ก็ดูแบบนิดๆหน่อยๆ มันไม่ได้ดูแบบติดตามเป็นซีรีส์ถึงต้นจนจบอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ ใครเอ่ย ชื่อน่ากลัวอยู่นะ ทำไปเล่นไปอ๋อ นี่คือเข้าแล้วเหรอ นี่กระโดด โอเค อือฮึ เกมมันมืดมากเลยนะ อย่าไปเชื่อมันครับทุกคน ไอ้โง่นี่มันลืมไปว่าเปิดไฟได้ <coughs> ต้องเปิดเสียงอยู่ป่ะ อ๋อ เออ ก็จุดไฟได้นี่หว่า ไอ้ยอดแล้วถือ อ๋อ ใช่จริงด้วย หรือไม่ต้องวะ ทำไมตอนแรกกดแล้วไม่ได้ ประตูนั้นดูน่าสงสัยมากเลย อืม อืม นี่อะไรเอ่ย ตุ๊กตา โอเค เอาไปด้วยแล้วกันเผื่อต้องใช้ <coughs> มีคนอยู่ข้างหลังเหรอ ตอนนี้น่าจะยังไม่มีอะไรไปเรื่อยๆก่อนเลย โอเค เออ มึงก็อย่าเงยไปดิวะ ไม่ว่ากันใช่ไหม ไปแล้วเด้อ อย่า อย่าออกมาเดินเด้อ ปิดประตูได้ไหม เออ ปิด เอาชัวร์ดีกว่า แต่แม่งลงมาเดิน ไม่น่าใช่เรื่องดีเท่าไหร่ ตู้เย็น ที่มีรอยอะไรไม่รู้ ได้ด้วย อ้ายก็รู้ว่าเปิดได้ ไม่น่าเล่นแผลงๆเลยกู ขึ้นไปเอาได้ปะ เออได้วะ มีอะไรอยู่นั่นน่ะ หยิบไม่ได้หรอ ช่างมันเลย อัดมาสิบสี่นาทียังไม่ถึงไหนนะ สิบห้าแล้ว ยี่ เออ brother เออ What's that? What's that brother? Brother เออ ปลิงเหรอ นี่ตัวเราเท่าปลิงเองนะเนี่ย โลกนี้มันที่ไหนวะเนี่ย ประตูอือ อี โอ้ข้างล่างก็มี ใจแยง มีประตูไหม หมายถึงประตูที่กั้น สวิตช์ไฟอ่ะ อ๋อลิฟต์ โหลดช้าก็จะแหลกนิดนึงนะขอโทษด้วย นี่ไม่ได้ โอเค หลงตลอดแล้วปุ่มตัว บี ปุ่มย่อเนี่ย ตัวอือหือ โอ้โหเหี้ย เออ เออเอ้ยโคตรเหี้ยเลย โอ้ขนลุกขนลุกโอ้โหเรียบร้อย โอ้โห ตายอยู่ดี โอ้โหมันก็เห็นอยู่ดีนี่ว่ะ ถ้าวิ่งไปทางซ้ายอะ แต่ไม่อยากลองเสี่ยงเลยว่ะมันเกิดนานน่ะ โอเค เออแค่นี้ก็จบแม่ ตัวอะไรโนมอ่ะ ตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ <coughs> โอ้ไฟมันก็ไม่ค่อยสว่าง อย่าตกอีกนะขอร้อง โอเค เดี๋ยวแล้วทำไงให้มันอยู่อ่ะ โอ้โห เพิ่งบอกเนาะ แล้วขึ้น ไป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  โอเค ส่วนอีกอะ ตัวนั้นอีกละ ขอซนหน่อยแล้วกัน ก่อนหน้านี้มันไม่ได้ปิดสนิทใช่ไหม เราลงมาทับให้ปากมันปิดสนิทไปกัน <coughs> อย่านะ อย่านะ อะไรก็ตามแต่เสียงนั้นอย่านะ กู กูวิ่งนะ กูวิ่งนะ อย่าท้านะบอกก่อนวิ่งนะ หึ อะไรแบบ ผมว่าจะไม่ใช่ตัวอะไรที่บินได้ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ต่างอะไรจากกระต่ายโดนเหยี่ยวล่าเลยนะ อือฮึ แต่ไอ้กระดาษทิชชู่พวกนี้ก็ ขนาดพอๆกับที่เราใช้เหรอ Look around using eyes โอเค อ๋อหรืออยู่ข้างหลังนี้วะ ปิดประตู อ่าฮะ ชัดเจน ไม่ถึง เงินดึงหลังนี้มา ขึ้นไป หึ มันมีเวลาเหรอ ทันไหมเนี่ย โอเค นั่นไง มีเวลาจำกัดจริงด้วย ซูมเข้าไปใกล้ได้ไหม อยู่ไกลมากเลย ฮะ แล้วมันจะให้เรากลับมาทำไม ไปกันต่อดีกว่า ไม่ต้องสนใจมันละ เรียกอะไรเปลหรือชิงช้า อ๋อ puzzle เดิม แค่ อันนี้ ไอ สะพานไฟมันอยู่ไหนเหรอ ฮะ อ๋อ เก็ตละ ก็ว่าอยู่มันทำทางให้กลับไปที่เดิมทำไม มันต้องสับแล้วไปรวดเดียวเลย โหแล้วจะไปยังไงทันวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ารีบลงเลย ไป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  ทันไหมนะ โอเค อุ้ยเฉียดฉิว จะพยายามจำไว้แล้วกันว่าต้องไปด้านข้าง ไม่ใช่ ด้านหน้า มีตัวอะไรบนนั้นด้วย โอ้ยเหี้ยเกือบแล้ว อันนี้เคยเห็นอยู่ใน Very Little Nightmare แต่นี่โดนแล้วตัวจะกลายเป็นหิน มันกะระยะโคตรยากเลย และไก่กูก็เริ่มมาละวาดแล้ว โอเค งั้นพานี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ก็ เออ แค่นี้แหละไว้เจอ part ต่อไป ไม่รู้จะได้ตัดลงอะไร เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละไอ้